สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่างตุ๊ เสาโรมันพามาหาลาปลาขาวนะครับมื้อนี้มาลาลาปลาขาวแถวเขื่อนแถวแถวหม่องเพิ่นว่าหามเด้อพี่น้องเด้อ มาครับเดี๋ยวจะพามาบ้านปลาขาว ขี่เรือนะครับขี่เรือไปน้ำบ่เลิกวันนี้ หืม ปลาบ่แล้วปลาบ่แล้ว เอาเลยบ่ โอ้ยหันเข้ามานี่นี่กันเดี๋ยวจะอ้อมอ้อมมึงกันไป ปลาเนี่ยมันดังมุมมุม
สวดสวดนะ
ครับพี่น้อง ถามเบิ่ง
ถ้าอยู่เลือกเติมมาว่างโอ้โห
เบิ่งตู้ ติดตึงให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแจนแถวเดิมอยู่นะครับ นี่ว่าว่าว่าอยู่ตรงนั้นแถวนี้งานเบิดเลย หักก็ได้ยัง เอาจะกินน้ำเลิกเอากินน้ำตื้นๆนะครับพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง
ดีอะไร กินกับเยอะ
นี่
หอมอร่อย
เอาเลยครับ เอา พี่น้อง หาชมผลงานนะ น้ำมันเลิกดอกเยี่ยมยางหอมนี่นะ ลงเลิกไปเลยน้ำมันเลิก ไปจะลงหรือติดงักอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิลงปลดก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวละเดี๋ยว มันไล่แล้วป่ะ
ดูที่ตอนห้อง
พี่น้อง วันนี้บอกว่าอยู่ใส่ละ มันขึ้นนาวจ้ะนะลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
โมโยน
นี่แต่ตกเปลือกมันอีหลีอยู่บาทนี่ <laughs> ถึงแย่งก็ได้เหียพ่อไง แต่นี้นะพี่น้องนะ
ไว้พวกนั้นเนี่ย
เบิ้งเบิ้งปลาเขาขืนมาแล้วพี่น้องขืนมาแล้ว โอ้ยมันไล่แล้ว
อืมป่า
เอ้า <laughs> ผู้ใดเสียสละลงให้คนนะ
ว่า
ไม่เอา
<laughs> มีแต่เปลือกมัน
ป่าวะ
มีอยู่ <laughs>
ป่าวะ ตั้งหลัก
แล้วแต่นั่นกัน มาเด้อพี่น้องเต็มอ้ายะเด้อพี่น้อง
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
น้ำเลยเก้ท่วมหัวเลย
เดี๋ยว
มุดปูดปูด น้ำลึกน้ำลึกครับ โอ้
ยังล่ะ
ปลาต่ำ น้ำก็ลึก ท่วมหัวจนได้มุด
โอ้มันคือไหลเลย
อะไร
ฮะ
อยู่กองมัน
คือมัน
นี่ตัดอืม
มันสิเขาเผาทั้งหมด
บ่
มันจะเป็นเผา ตกการนี้ด้วยเนาะ
นี่เนาะ เหลือครับในเรา
อืม อยู่เยอะอยู่
เอาหากมันกันเรื่อยๆที่เรื่อย
อืม จะกินมันนี่
เข้าที่นี่ครับ มาบ่
ที่มัน เป็นจะขาดปะ ยังไงตั้งบุญเห็นเนี่ย
โอ้ ดักเรื่องว่าใคร
ไหลไหล
เอา ลงให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ อย่านี่
ผ่านผ่าน
เอาเบิ่งนี่เอานี่
เอ๊ะ
เปิดไฟเปิดไฟมาเปิดไฟเบิ่งไง เปิดไฟบ่เนี่ย
ผ่านผ่าน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หยิบปลดนะเกินปลด พี่น้องเห็นบ่นี่
พลาดพลาด เคยกิน
โอ้เต็มดีเลย ตั้งแต่กลางแหเลย ตัวนี้เรายังบาอยู่ให้ส่งผลงาน ไม่ตายส่งผลงานเด้อจังไร
นะไงก็เห็นแล้วว่าตัดต่อ
ไม่แกล้งนี่ว่าอันตราย แกล้งเงี้ยขาดด้วยแกล้ง
อย่างเงี้ยมันของเขาจะต่อแล้ว ต่อแล้วพวกนี้
ก็ต่อตัวโดนแล้วคืนนี้
แล้วก็ไม่ว่า
อืม
เอาไว้ไม่ไผตึกดอก มันต้ม
นี่ ถือเขาเนี่ยตัวนี้เอาไว้
เอาทำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเงียงใส่หนาก่อนนะ
ดึงมากัน
ว่างเลยว่างว่างเลยนะว่างเลย
ดึงมา
พี่ก็สตาร์ทเลย
ตัวเลย
เดี๋ยวสองขีดไหม